อยากจะลองหน่อยอยากจะลองหน่อยนิดหนึ่งว่าสอนผมเต้นเซ็กซี่หน่อยได้ป่ะ
อ่า
ทีมงานผมขอเพลงหน่อยผมขอเพลงหน่อย
อ่า โอเคค่ะได้
ผมต้องทำไงป่ะผมต้อง เปิดเสื้อป่ะ
ไม่โอ้ยอันนั้นก็เยอะไปอันนั้นเรียกอนาจารหรือเปล่า
ผม ยัง โอเค ขอสักเพลงขอสักเพลงเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
มันจะเซ็กซี่ได้หมดเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นแบบ เวฟละกัน
เวฟ
เวฟ
เวฟทำยังไงเอ่ย
ทำอย่างเริ่มจากหัวก่อน
หัว
หัว
อย่างนี้
แล้วก็ตัวยื่นไปอ่ะฮะแล้วมาข้างหลัง
ไปเย็นไป
เออ
นี่ถูกไหมฮะ
ค่ะย่อลงไปเอาก้นช้อนขึ้นมาโอเคแล้วทำพร้อมกันเร็วๆเออ
ว้า โอเค รู้สึกเหมือน
อันนี้ก็แบบว่า
คุณลุงยังไง
เรือแจวไปนิดนึงนะคะ ค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
อย่างอื่นก็น่าจะเป็นแบบสะบัดผม
อ๋ออย่างนี้
อ่า
แต่ผมไม่มีนะ
ใช่
โอเค โอเคแหมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
ก็ ว้าวนะฮะสำหรับความเซ็กซี่มันมีได้ทุกคนเลยจริงๆเนาะผมก็ไม่รู้มาก่อนว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะเซ็กซี่ <laughs> ผมก็ไม่เคยไว้ผมยาวนะผมก็แบบ โอเค มาถึงคำถาม เกือบจะท้ายสุดละเอาเป็นว่าคำถามท้ายสุดเลยแล้วกันเพราะว่า เวลาไม่ทันละเดี๋ยวเขาก็ต้องถ่ายรายการต่อ <laughs> ก็เป็นคำถามธรรมเนียมของรายการเราเนี่ยไม่เหมือนธรรมเนียมอื่น ก็รายการเราจะมีคำถามหนึ่งที่อยากให้เลือกว่า เป็นคำถามที่ว่าถ้าคุณไอซ์ สมมติคุณไอซ์ชนะแล้วเอาตอนนี้ชนะแล้วนี่ครับเป็น winner แล้วเนาะแต่จะต้องออกไปเป็นศิลปินข้างนอก
ค่ะ
ต้องเลือก เป็นแค่2อย่างนี้ศิลปินใน2ลุคนี้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคือ เป็นศิลปินที่ ร้องดีมาก แต่หน้าตาห่วยมาก
อือฮึ ค่ะ
กับอีกอันนึงคือร้องเนี่ยแย่มากแต่หน้าตาดีมาก
ก็จะขอเลือกข้อที่สองค่ะ
โอ้โห
<laughs> เพราะว่ามันจะแก้ไม่ยาก
คือ 2AF ฮะ
คือเราแค่ปรับให้ร้องแย่ลง
นี่ 2AF อันดับหนึ่งนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็คงจะลองเลือกอันแรกค่ะ
ครับทำไมถึงเลือกอันแรกครับ
เพราะคิดว่า ร้องดีเนี่ยมัน ยังไงมันก็มันเรามาเป็นนักร้องใช่ไหมคะเราไม่ได้มาเป็นนักแสดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ดังนั้นการที่เราหน้าตาดีไปแต่ว่าเสียงเราแย่แล้วเรามาเป็นนักร้องเนี่ยมันดูแบบ มันดูไปเป็นอย่างอื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะถ้าเราอยากเป็นนักร้องแล้วเราก็ต้องร้องให้ดีส่วนเรื่องหน้าตาเนี่ยก็พบแพทย์
นี่แหละครับ นี่แหละครับ คือผมสัมภาษณ์ศิลปินมาก็เยอะผมสัมภาษณ์มาเยอะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพูดเอาเพื่อสร้างภาพผมพูดตรงๆนะเพื่อสร้างภาพแต่กับคุณไอซ์ผมสัมผัสได้ว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับเขามีความเป็นแบบ เป็นคือผมรู้จักสายตาและรู้จักคำพูดคำจาเนี่ยมันบางทีมันสื่อได้คือคนที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่รู้แต่ผมเนี่ยรู้ผมนั่งตรงนี้ก็อยากให้ คุณไอซ์นะครับหรือน้องไอซ์เนี่ย แชมป์อันดับหนึ่งของปีนี้เนี่ยได้ฝากผลงานฝากทุกๆอย่างที่อยากจะให้คนติดตามเราต่อไปครับ
ค่ะก็ไอนะคะก็ขอฝากผลงานนะคะซิงเกิลแรกเพลงสาวบางกะปินะคะ <laughs> ก็เร็วๆนี้นะคะ
ผมจะรอฟังนะ
ก็จะออกเพลงมาแล้วนะคะก็ดาวน์โหลดกันได้ที่ www.truemusic.com นะคะรอติดตามด้วยนะคะแล้วก็สำหรับผลงานอื่นๆก็จะทยอยมีมาให้ทุกๆคนได้ดูกันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับแม่ก็วันนี้ขอบคุณแล้วก็รายการเราก็รังเกียจมากๆที่คุณไอซ์มารายการ
เป็นเกียรติ
เอาเป็นเกียรติเอาเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากๆที่คุณไอซ์เนี่ยมาเยี่ยมเยียนรายการของเราซึ่ง
เป็นเกียรติหรือเปล่า
<laughs> เราก็ไม่ค่อยจะมีแขกรับเชิญที่ จะทรงคุณวุฒิขนาดนี้มาที่แบบว่าเป็น <laughs> คือหมายถึงว่าเป็น The Winner
แปลว่าแก่หรือเปล่า
อะไรสักอย่างหนึ่งคือปกติจะเป็นศิลปินมาเลยคือไม่ได้ไปฝ่าฟันอะไรแบบที่คุณไอซ์ไปฝ่าฟันมาผมเลยให้เครดิตตรงนี้ไป
โอเค อ๋อ โอเค ค่ะ
ครับก็สำหรับรายการเราก็ขอล่ำลากันเพียงแต่เท่านี้สำหรับวันเวลาที่อยากจะ ติดตามได้ก็ขึ้นตามดีลันข้างล่างนี้เลยนะครับวันนี้รายการคุยไปเรื่อยก็ขอลาสวัสดีทุกๆคนแล้วหลับฝันดีชาวไทย เอาเต้นหน่อย เอาพอเลยครับสวัสดีครับ
คัด
ค่ะ
โอเค นั่งก่อนลูกพิธีกรโชว์เหนือครับไม่ต้องมีสคริปต์
ครับ
คำถามอยู่ด้วย feel นะครับแต่ว่า มันขาดความเป็นมืออาชีพไปนิด เดี๋ยวเพื่อเป็นการหมดเวลาเดี๋ยวเขาจะถ่ายรายการกันต่อ เรียกว่าเปิดรายการมาพูดแล้วก็เอามา อะไรเงี้ย นะแต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติแสดงให้เห็นว่าซันนี่เป็นคนชอบตอบมากกว่าชอบถาม เป็นคนชอบตอบมากกว่าชอบถามชอบแสดงความคิดเห็นแต่ไม่ชอบอยากรู้อะไรเงี้ยเพราะเวลาซันนี่ตอบ การพูดมันจะไหลลื่นต่อเนื่องแล้วก็มีความคมแต่พอเวลาเรียบเรียงมาเป็นบทของคนที่มาถามบ้าง มันติดติดขัดขัดมันเหมือนแบบว่า มันอาจจะเป็นธรรมชาติที่เราไม่ค่อยอยากรู้ เรื่องของคนอื่นมากมายแล้วก็ลักษณะคำถามก็ไม่ค่อยได้จี้มาก
ครับ
ก็โอเคก็มีสไตล์ของตัวเองสนุกตั้งแต่ตอนเปิดและตอนปิดแต่อย่างที่บอกว่า มันขาดความเป็นมืออาชีพในแง่ของการลำดับและการต่อ
ครับ
การจะเชื่อมจากคำถามหนึ่งไปยังคำถามหนึ่งการสรุปคำตอบเขาแล้วจะตอบอีกคำถามหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีมันยังเป็นคำพูดที่แบบก็ครับนะอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ก็โอเคก็โอเค ในแง่ของศิลปินก็สนุกดีก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ ไอซ์ก็เป็นคนที่ฉลาดที่จะ วางคำตอบหรือถามกลับเพื่อจริงๆแล้วมันคือเหมือนการโปรเทคตัวเองปกป้องตัวเองตั้งระยะว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ย ไม่สนุกที่จะตอบนะหรือเรามารู้เรื่องอื่นกันดีกว่าไหมซึ่งมันก็ดีในแง่ถามว่าดีไหมมันโอเคถ้าเกิดเราต้องเจอคำถามอะไรที่มัน ตอบไปแล้วไม่ว่าจะตอบโอเคหรือไม่โอเคมันเสี่ยง ศิลปินไม่ได้ถูกบังคับ ว่าคุณจะต้องตอบคำถามทุกคำถาม เรามีสิทธิ์ที่จะบอกเขาได้ว่าคำถามนี้ขอไม่ตอบได้ไหมครับเพราะให้เหตุผลเข้าไปด้วยว่ามันอาจจะกระทบถึงคนอื่นสมมุตินะหรือมันจะพาดพิงถึงคนอื่นให้เดือดร้อนได้อะไรเงี้ยแต่ มันต้องมีเทคนิคในการที่จะพูดให้มันบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นอ่ะเช่นแบบว่าถ้าเราจะตอบไปเลยว่าขอไม่ตอบ บางทีมันอาจจะสะบั้นอารมณ์ทั้งคนดูและพิธีกรไปได้แต่หนูก็มีวิธีที่จะบอกเขาว่าวิธีคำถามเนี้ยผ่านๆไปเถอะหรือหนูจะถามกลับหรือหนูจะนำพาไปสู่ประเด็นอื่นเนี่ยอันเนี้ย เป็นเทคนิคที่ดีที่หนูมีนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณ คู่สุดท้าย
นักข่าวถามว่าสาวบางกะปินี่เป็นคู่แข่งกับสาวบางโพหรือเปล่า
สาวบางกะปิปิ๊ปี้จริงๆ
ติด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 
แต่บางกะปิ